Go to my country sure. ทัวร์ต้องลาออกไหมลาออกเลย มาด้วยกันจบ เอางี้นะ เดวี่อยากมีทัวร์คอนเสิร์ตคอสมอสมาก เดวี่ want to have Cosmos concert tour Asia อยากมาก I want to make สาธุสาธุ I want to happen นะ on this year Cosmos concert tour อืม สาธุสาธุหวังไว้ก่อน เพราะว่า เอาจริงๆตอนเนี้ย Cosmos Sun ก็มีสามเพลง Cosmos Cygnus ก็กำลังจะปล่อยเพลงสามแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า อืม ก็น่าสนใจนะ อะไรเงี้ยทุกคน สาธุ สาธุ ขอให้เป็นจริง Right now Cosmos Sun have three song, right? And Cosmos Cygnus is have three song. I think he can go to make the concert already นะ อืม Yeah, let's go concert Cosmos. When Touch two is out? Touch two eighteen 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 this week. ทุกคนกดกล่องสมบัติเร็วกล่องสุดท้าย Cinderella Cosmos Concert go go this year yes สาธุ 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 This year, this year concert this year. เดี๋ยวไม่ต้องซื้อลิขสิทธิ์ลองแล้วใช่ ทุกคนจะได้ร้องตามด้วย เพลงแล้วก็มาเปิดผับกัน <laughs> Go go let's go concert yeah let's go concert ขอบัตรยืนอยากเต้น อุ๊ย จะมีไหมอ่ะ <laughs> โอ้ thank you so much ขอบคุณค่ะ You sleepy right now? A little bit. อืม อยากอยากมีโซโล่เหมือนกันทุกคน แต่ว่าไม่รู้มันจะเป็นไปได้ไหมอ่ะ เออ ไม่รู้มันจะมีไหม เอางี้ คอนเสิร์ตจะมีไหมหรือเปล่า คอนเสิร์ตจะมีเดือนไหนเอางี้ <laughs> ทุกคนต้องรอติดตามนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ารู้แค่ว่าเดือนหน้า shooting Oh My Only Sunshine next month, but I don't know about the Cosmos concert. I don't know. อืม ขอทีมงานแอดมินเพิ่มค่ะ ฉันจะได้เหนื่อยน้อยลง <laughs> Cosmos ไทยแฟนใช่ไหม ดูหลายอย่างเลยทำหลายอย่าง ขอบคุณมาก ๆ นะกิกสเตอร์ เพลงเดี่ยวเดวี่เอามาร้องด้วยนะหุยแต่ว่าเดวี่อยากเต้นนะ ถ้ามีคอนเสิร์ตเดวี่จะเต้นสับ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 ไปเลย <laughs> เป็นไหม Keep It Cool เวอร์ชันรีมิกเนี้ย มีเพลงเก็บอาการแต่ก็อยากเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม มาไลฟ์เอามาไลฟ์ตั้งแต่สามทุ่มครึ่งแล้วค่ะ เต้นได้ ก็แค่อยากจะ keep it cool Make more solo song. โอเค I will do it. โอเคได้ โอเค เต้นแบบช้าๆ ใช่ไหม เต้นแบบช้าๆ โอเคได้อยู่ รีมิกเลยได้ <laughs> remix song โอเค อุ้ย treasure box ใหม่แล้ว thank you so much ขอบคุณค่ะ Thank you for treasure box นะคะ Tomorrow you guys go to work, right? After finish treasure box, then we will go, okay? Because it's one hour already. ทุกคนอีกสามนาทีดิหนึ่งชั่วโมงแล้วนะเนี่ย รู้เปล่าทุกคน อู้ thank you so much โอ้ ขอบคุณค่ะ พี่อ้อมขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ Thank you for roses too. ขอบคุณนะคะ คือแบบว่าเร็วมากเลยเนาะ เวลาผ่านไปไวมากหนึ่งชั่วโมงแล้วอะเดี๋ยวเดวี่จะกลับมาอัพคลิป TikTok แล้วทุกคนนะ เพราะว่าจริงๆที่สต็อกไว้อะแบบมันมันมันเลย มันเลย mass ไปแล้วอะเพลง mass อะ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายใหม่ให้หมด อยากเต้น อยากเต้นหลายเพลงเลยที่ save ไว้แต่ว่าแบบ คือมันเต้นไม่ได้อะมันกระโดดเยอะอะทุกคน ขอวันอาทิตย์สักสามสัปดาห์ไม่เอาวันจันทร์แต่ทุกคนก็หยุดมาเยอะแล้วนะ เพราะว่ามันมีวันอะไรนะอาสาฬหบูชาปะลงได้ไหม Thank you พี่เพปซี่เจียเจีย ขอเพลงเจโฮปอุ้ย ยากเลยเต้นยังไงล่ะเนี่ย ฉันไม่ได้หยุด ทุกคนไม่หยุดกันหรอ มันเป็นแบบว่าวันหยุดนี่ใช่ไหม เออ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้หยุด บางคนก็จะหยุดยาวไงแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างงี้ปะอืม มีเครื่องเล่นที่แนะนำไหม เครื่องเล่น เป็นเครื่องเล่นอะไรดี ยังนอนไม่พอเลย <laughs> นอนจนเปื่อย เออ เนี่ย ทุกคนต้องลุกขึ้นไปทำงานได้แล้ว 明天工作นะ everybody 星期一明天工作ปกติทำงานแค่สองวัน เอาจบเลย เปาเฉียง finish they will have rest. Yes, because tomorrow they will wake up in the morning you know <laughs> wake up like seven a m tomorrow. แล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างจมูกก่อนนอนด้วย เพราะว่าตอนนี้เริ่มเหมือนมีอะไรมาอุดจมูกแล้วขี้มูกเยอะ <laughs> Everyday 工作每天工作ตื่นเช้ามากไปทำอะไร ไม่บอกหรอก <laughs> ไม่บอกหรอกว่าตื่นเช้าไปทำอะไร I also wake up in the morning ใช่เม็ดอยู่ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก เป็นงานของเดวีเนี่ยแหละ อืม แล้วก็ ไปถ่ายชุดกอล์ฟไง <laughs> ไปถ่ายชุดตีกอล์ฟเดวีจบ ไปตีกอล์ฟจบเลย ไม่ทำงานไม่ได้ ต้องทำงานนะคะทุกคน ทุกคนต้องทำงาน Everybody do work นะ Like they we everybody have to work. If you guys don't have don't work, you guys don't have money to meet me, okay? เจอซีน เจอซีนให้เจอที่ไหนอ่ะ บอกพี่ซีนให้มาไลฟ์ Work, yes, work and earn money, yes, because we have to meet you guys. Work also no money. Why why work also no money? ไม่มีงานแล้วไม่มีเงินด้วย No work, no money too. <laughs> ทุกคน treasure box อ้าว ไปแล้ว <laughs> จะบอกว่าให้กด treasure box แต่ว่าไปแล้ว Give all money to you. No, you guys don't give me a lot of money นะ You guys need to use your money to อันสุดท้ายแล้ว This is the last one. ทำงานเจ็ดวันไม่หยุดเลย สู้ๆนะคะพี่อ้อม สวัสดีจ้าสปายกินหม่าล่าหรือยังยังเลยยังกินไม่ได้ เอางี้ เกงช้างใช่ <laughs> Elephant Pants ใช่ To my so I could see you this month. It's okay, no problem, next time. ละมุนมาก จมูกใหม่ปังปัง อุ๊ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม Just use all the money. No, you need to um you know go to bank and collect it. That no, not use not use นะ Okay. What's your favorite K-pop group? Of course, Blackpink. Yeah. Just save, save. No, no, no need to use much นะ Next time I want meet Devi in person. Yes. Go to oh rock star. Thank you, เจียเจีย Thank you so much, baby. I'm a rock star. Yes, I like Lisa. Lisa เจียเจีย Lisa in your area. <laughs> เต้นโซดาปั๊บโซพูดไม่ชัดเลยอะทุกคนในพี่พูดไม่ชัดอะตลกอะโซดาป๊อปงั้นนะโซดาป๊อป ทุกคนเดี๋ยววิพูดไม่ชัดอะ Cannot speak well. Yes, cannot speak well right now because you know um มันยังตึงอยู่อะทุกคน <laughs> คือมันมันมันพูดไม่ไม่ชัดอะต้องการเงินจำนวนมากเพื่อซื้อตั๋วเครื่องบิน โอเค โอเค You need to work hard. บักลาโซดาป๊อป <laughs> อ้าว right now it's ten thirty-four already. โอเค โอเค <laughs> Okay, finish this one and let's go together. Let's go to sleep because tomorrow you guys have work. ต้องไปนอนเพราะตรงนี้ทุกคนมีงาน โอเคไหมทุกคน คือพูดไม่ชัดเลยจริงๆนะเนี่ยทุกคนหนูพูดไม่ชัดอะ You need to rest, yes, and Devi too, because Devi have something to do tomorrow. อืม Let's go to sleep นะ you guys. Should I buy flight or two twenty-five? I think mm, not. Mm, mm, up to you. <laughs> Up to you. เอ้ยครับ เอ้ยครับ เติมไฟหรือยังครับ <laughs> เมาเยอะแผลตึง เมาเยอะเนี่ย I talk very much and my nose is gonna be like <laughs> Devi talk talk talk. Devi talk so much right now. Devi got performance on twenty-seven. Yes. Oh, you you can come on twenty-seven because it's have two events. Mm, yes, twenty-five I think, not sure, but twenty-seven. twenty-seven have like performance and meet Cosmos or Cosmos is have two event. Yeah. Yeah, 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 yeah. Have two event. On twenty-seven, right? If you want to come to Thailand, you can come on twenty-seven. Yes. เอ้ามันไม่มีตารางเหรอ มันไม่ได้มีในตารางเหรอยี่สิบเจ็ดอ่ะ เอ้าหรือว่าเดวี่ไม่ต้องไป มีแพรวทอล์กยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวนะ เดวี่ will check again แบบนึง <laughs> ไม่ชัวร์ twenty-seven แพรวทอล์กอ้าวเหรอ only one event เหรอ เอาเหรอ อ๋อ โอเค โอเค only one event โอเค มีอันเดียว Really? จริงเหรอ มีมันมี มันเหมือนมีนะ มีนะเขาน่าจะยังไม่ได้ประกาศ I think my company didn't um announce yes อืม But in my calendar it it have on twenty-seven is two event. เหมือนมีสองงานนะ วันที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ หรือว่าเดวี่งานเดียวเหรอ Cosmos two event. Yes, two event, but I think they didn't tell you guys. อาจจะไปแบบ เหมือนจะไป อ๋อ it not confirmed yet. อืม It's not confirmed. It have two event, you guys. It have two event. มันมีสองงานแต่ว่าเขายังไม่ confirm. Yes, have Pal Talk. Yes, have Pal Talk and they didn't confirm. อืม ก็คือไปงานแพลทอก่อนแล้วค่อยไปต่ออีกงานอะไรเงี้ย อืม ใช่ แต่ว่ายังไม่ confirm ยังไม่ confirm จริงๆ แต่ว่ามันมี มันมีในในในปฏิทินรวมไง It have it have in my calendar. พี่แพตตี้ tell tell me it have two event last time. ก็คือมีแพลทอล์กแล้วก็มีอีกงานใดๆสักอย่าง But my company didn't confirm yet. อืม Yes, maybe another event. Yes, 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 yes. If you guys want to come, you guys can come on twenty-seven, I think. Have stage, yeah, have performance. หนูว่าแพรวทองน่าจะมีโชว์นะ อืม โอเค โอเค you guys need to rest. <laughs> Pal Talk is just talk. I think it have no I think have performance. อืม Have performance, but another event not sure. อือหือ Oh my god, I'm so sorry, but another another event is not confirmed yet, but Pal Talk is confirmed already. Okay, let's go to sleep.
If uh if event confirm, I will tell you guys again. อือฮึโอเค bye bye ทุกคน bye bye เจเจีย bye bye everybody, see you again next time. ถ้าจะมามาวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือคุ้มละ ทั้งวัน อืม ไปแล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้ เอ่อ ตั้งใจทำงานนะคะทุกคน See you again next time. Good เอ่อ good time, good work, good everything for tomorrow. See you again. Bye bye 宝贝，晚安，姐姐，妹妹。Love you guys so much. Thank you. Bye bye เจอกันนะคะทุกคน ทำงานสู้ๆนะคะพรุ่งนี้ บ๊ายบาย。